ปลดล็อกพลังในตัวคุณด้วยถ้อยคำทรงพลัง อยากรวยเร็วขึ้น แค่เปลี่ยนคำพูดในใจแค่ประโยคเดียว คำพูดในใจคุณ เท่ากับชีวิตที่คุณจะมีในสิ่งที่คุณต้องการ ทำไมคำพูดในใจคือจุดเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ คุณรู้ไหมว่า เสียงที่ดังที่สุดในชีวิตของคุณ คือเสียงในหัวของคุณเอง ไม่ว่าจะมีคนชมคุณสักแค่ไหน หากเสียงในใจคุณไม่เชื่อ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรอยู่ดี และเสียงนั้นเอง คือสิ่งที่กำลังโปรแกรมจิตของคุณทุกวัน ว่าจะได้อะไรในชีวิต ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องพูดกับตัวเองให้รวยให้เป็นก่อน คืนนี้เราจะฝึกพูดกับตัวเองใหม่ แบบที่เศรษฐีและผู้คนที่ประสบความสำเร็จใช้กันจริงๆ ลองคิดดูว่า ในวันที่คุณกำลังจะลงทุน หรือวันที่คุณคิดจะเปลี่ยนชีวิต เสียงในใจคุณพูดว่าอะไร กลัวล้มเหลว คนอย่างเราจะไปรวยได้ยังไง ไม่กล้าทำหรอก เดี๋ยวเสียเงิน เหนื่อยก็ไม่คุ้ม ได้เงินมานิดเดียวเอง เสียงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มาจากคำพูดที่คุณเคยได้ยินซ้ำๆตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นโปรแกรมลึกในจิตใต้สำนึก และพลังของคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง จะเป็นตัวสร้างขีดจำกัด หรือทางด่วนไปสู่เงินล้านก็ได้ ปลดล็อกพลังด้วยถ้อยคำทรงพลัง ขอให้คืนนี้ คุณเปิดใจรับคำพูดชุดใหม่ ที่ไม่ใช่แค่การพูดให้กำลังใจตัวเอง แต่คือการสั่งจิตให้เปลี่ยนคลื่นพลัง จิตของคุณเหมือนแม่เหล็ก และคำพูดเท่ากับคลื่นสั่นสะเทือน ที่ดึงดูดพลังคล้ายกันเข้ามา คืนนี้เราจะเปลี่ยนคลื่นนั้นใหม่ ด้วยคำสั่งที่ทรงพลังอย่างแท้จริง อยากรวยเร็วขึ้น แค่เปลี่ยนคำพูดในใจแค่ประโยคเดียว คำพูดเดียวที่เปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมาก มานับไม่ถ้วนคือ ฉันคือคนที่รวยแล้ว อย่ารอให้เงินเข้ามาก่อน แล้วค่อยรู้สึกรวย จงรู้สึกรวยก่อน แล้วเงินจะเข้ามา เพราะคุณสั่นสะเทือนคลื่นเดียวกับมัน คืนนี้ คุณจะได้ฝึกคำว่า ฉันคือคนที่รวยแล้ว อย่างช้า ลึก และมั่นใจ ไม่ต้องคิดว่ามันหลอกตัวเอง แต่ให้รู้ว่า จิตของคุณจะสร้างโลกจริงให้เหมือนกับสิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆ ให้คุณทำตัวให้นิ่ง นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ฟังเสียงแต่ละประโยค และพูดตามเบาๆ หรือคิดตามในใจ เว้นระยะให้จิตได้ฝังคำพูดเหล่านี้เข้าไป ถ้อยคำปลดล็อกจิตทรงพลัง ฉันคือคนที่รวยแล้ว ฉันมีพลังในการสร้างเงิน เงินเป็นเพื่อนที่รักฉัน และมาหาฉันเสมอ ทุกวันฉันรวยขึ้นเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกของฉันกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเงินใช้ทุกวัน ความร่ำรวยเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันไม่ต้องเหนื่อยเพื่อจะมีเงิน ฉันเป็นพลังงานเดียวกับความมั่งคั่ง เงินเข้ามาในชีวิตฉันง่ายกว่าที่คิด ฉันสมควรได้รับเงินล้าน ชีวิตฉันกำลังเบา สบาย และมั่งคั่งขึ้น ทุกลมหายใจคือพลังของความมั่งคั่ง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวเอง และมีเงินใช้เสมอ ฉันคือคนที่โชคดีในทุกๆวัน ฉันคือเศรษฐี ฉันมีพลังในการสร้างเงิน เงินเป็นเพื่อนที่รักฉัน และมาหาฉันเสมอ ทุกวันฉันรวยขึ้นเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกของฉันกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเงินใช้ทุกวัน ความร่ำรวยเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันไม่ต้องเหนื่อยเพื่อจะมีเงิน ฉันเป็นพลังงานเดียวกับความมั่งคั่ง เงินเข้ามาในชีวิตฉันง่ายกว่าที่คิด ฉันสมควรได้รับเงินล้าน ชีวิตฉันกำลังเบาสบายและมั่งคั่งขึ้น ทุกลมหายใจคือพลังของความมั่งคั่ง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวเอง และมีเงินใช้เสมอ ฉันกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่เร็วๆนี้ ฉันไว้ใจว่าจักรวาลกำลังจัดทุกอย่างให้ฉัน ปล่อยพลังให้จักรวาลทำงานแทนคุณ ตอนนี้คุณไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้ว แค่วางใจว่า พลังงานที่คุณส่งออกไปทั้งหมดในคืนนี้ ได้ถูกจิตใต้สำนึกบันทึกเอาไว้แล้วเรียบร้อย ขอให้คุณใช้ชีวิตจากพลังของคำว่า ฉันมีแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันพร้อมแล้ว และเมื่อพลังของคุณกลายเป็นแบบนั้น จักรวาลจะจัดทุกอย่างให้คุณในจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฟังบทนี้ซ้ำได้ทุกคืน หรือระหว่างวันที่รู้สึกท้อแท้เรื่องเงิน เพราะทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนคำพูดในใจ โลกของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน คืนนี้หลับไปพร้อมกับความรู้สึกรวยลึกๆจากภายในนะคะ พรุ่งนี้เช้า เงิน ความมั่งคั่ง และความเบาสบาย จะอยู่กับคุณอีกระดับ